คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ นะคะ ตอนนี้พี่ฝนอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องราวจากพี่ฝนจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะพี่ฝน
สวัสดีจ้า
พี่ฝนจ๋า ฝนตกหนักไหมจ๊ะที่นู่น
หนักอยู่ค่ะคุณ
ท่วมไหมจ๊ะ
ไม่จ้ะ
อ๋อ ค่อยยังชั่ว แต่ว่าช่วงนี้เขาบอกว่าที่ตามโอ้โหแหล่งน้ำนี่น้ำเยอะมาก
เยอะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ฝนค่ะอยากฟังเรื่องพี่ฝนแล้ววันนี้พี่ฝนมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าเต็นท์ผีรุมหลอน
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงคะพี่ฝนเชิญเล่าได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีชาวฮูกไฟทุกๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวที่จะถ่ายทอดต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของพี่อนันต์
อืม
พี่อนันต์บอกว่าไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาเชื่อเรื่องวิญญาณหรือความตายที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเรื่องราวก่อนตายเนี่ยเป็นยังไงที่เราเรียกว่าผีอะนะคะ
ค่ะ
พี่อนันต์บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของคนที่ไม่เชื่อ เขาไม่เคยเชื่อเลย เพราะว่าคิดว่าการจากไปแล้วก็คือการดับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยจะกลับมาได้ยังไหม
อืม
แล้วก็พิสูจน์หลายๆครั้ง แล้วก็ไม่ได้เจอ แล้วก็ไม่ได้เห็น ก็เลยคิดว่าคงไม่มี
ค่ะ
เรื่องราวพวกนี้แน่นอน
อืม
ในความไม่เชื่อก็เลยไม่กลัว แม้กระทั่งยามค่ำคืนดึกดื่น พี่อนันต์บอกนั่งทำงานเนี่ย กระทั่งในออฟฟิศเนี่ยเหลือแค่คนเดียว
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยกลัว จนกระทั่งครั้งหนึ่งของชีวิต ในการที่ต้องจำแล้วก็ต้องจดเอาไว้เลย
อืม
ในหัวสมองว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่มี
ค่ะ
หรือว่าเขามีแล้วอยู่รายล้อมตัวเรา พี่นันบอกครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวในวันหยุดยาวกับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ไปกันประมาณ5คน
อืม
ก็มีปอนวิทย์ เจน แล้วก็สิทธิ์ ซึ่งเป็นแฟนกัน
ค่ะ
ทั้งหมดก็รวมตัวกัน พยายามหาดูว่าแหล่งที่จะไปทำกิจกรรม แล้วก็ไปร่วมสนุกกันเนี่ย
อืม
ที่ไหนดีที่เราควรจะไปแล้วได้อรรถรสหลายๆอย่าง
ค่ะ
เจนก็เป็นคนเลือก เจนกับสิทธิ์เป็นคนเลือกว่าเนี่ยที่ตรงเนี้ยที่อยากให้ทุกคนได้เห็นเนี่ย คือเขามีถึง2อย่างในที่ที่เดียว คือ1มันเป็นห้องพัก เป็นบ้าน2ชั้น มีระเบียง
ค่ะ
มีสนามหญ้า
อืม
แล้วก็รายล้อมด้วยธรรมชาติ บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ถูกทำดัดแปลงคล้ายๆบ้านพักกึ่งโฮมสเตย์
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยที่เนี่ยราคาก็จับต้องได้ แล้วก็ไม่ได้แพงเวอร์วัง
ค่ะ
แถมธรรมชาติรายล้อมแล้วดูดี พี่อนันต์บอกว่าถูกใจแล้วก็คิดอย่างเดียวเลยว่าเมื่อไหร่จะถึงวันหยุดวันนั้น เพราะว่าในภาพเนี่ยมันดูแล้วสวย มองไปแล้วเนี่ยที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นธรรมชาติที่สวยจริงๆ
ค่ะ
พอถึงวันหยุดยาวก็พากันไป ทั้งหมด5คนก็ไปตามแผนที่ที่บอกไว้ตาม location ที่ส่งมา โทรหาคนที่เขาดูแลบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเนี่ยเผื่อไม่มีใครอยู่หรือไม่มีใครมารับรองเนี่ย มันจะเสียเวลา
อืม
ก็เลยโทรและนัดแนะ เจนเป็นคนโทร คนที่มารับสายบอกว่าถ้าไปถึงแล้วเนี่ย ให้โทรบอกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าบ้านน่ะ ไม่ได้มีใครอยู่ที่นั่น จะมีคนดูแลเนี่ย เข้าไปหาแล้วก็จะคอยบอกว่าต้องทำอะไรยังไง แล้วก็ต้องการอะไรขาดเหลือยังไง
ค่ะ
ถ้าไปถึงหน้าประตูเมื่อไหร่ให้โทรมา ทุกคนก็ทำตาม เมื่อไปถึงหน้าประตูที่พัก โอ้โห พี่อนันต์และทุกคนบอกว่า ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกอย่างสวยงาม บ้านพักดูสะอาดเรียบร้อย มองเข้าไปก็รู้เลยว่าที่นี่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
อืม
เมื่อไปถึงก็โทรหาคนที่จะมารับแล้วก็มาดูแลพวกพี่อนันต์ พี่อนันต์บอกว่าต่อสายไปถึงคนที่เขาปล่อยเช่า เขาก็บอกว่าให้รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะมีคนมาดูแลพวกเรา
ค่ะ
พักใหญ่ๆก็มีคุณลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าพวกคุณน่ะมาพักที่จองไว้ใช่ไหม
อืม
เขาก็บอกว่าใช่ คุณลุงก็ไขประตูให้เข้าไป พอเปิดบ้านเข้าไปถึงห้องพักถูกตระเตรียมมาไว้อย่างดี ที่นอนอาจจะไม่ได้ใหม่ ผ้าปูอาจจะไม่ได้หรูนะคะ
อืม
ตามแบบฉบับบ้านๆ เป็นบ้านไม้2ชั้น ด้านล่างจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัว ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องนอน2ห้อง
ค่ะ
ติดกัน ข้างหน้ามีระเบียง ด้านล่างก็เป็นสนามหญ้า
อืม
โอ้โห ทุกอย่างแบบเพอร์เฟกต์มาก
ค่ะ
คุณลุงเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะทำปิ้งย่างหรืออะไรเนี่ย ขอความกรุณาให้ใช้สนาม อย่าใช้ในครัวบ้าน เพราะว่าป้องกันฟืนไฟ ไม่ให้เกิดการไหม้หรือเขม่าอะไรพวกนี้ไปเกาะนะคะ
อืม
ทุกคนก็ทำตามแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำในบ้านเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วก็จะขอใช้สนาม ต้องการอาหารแล้วก็เป็นถ่านต้องไปหาที่ไหน คุณลุงก็พาเดินอ้อมไปด้านหลัง มันก็จะเป็นเหมือนโรงเรือนอีกเรือนหนึ่งที่เอาไว้เก็บพวกฟืน มีทั้งฟืนแล้วก็ถ่าน แล้วก็พวกปิ้งย่างของทุกอย่างมีหมดเลยค่ะ
ค่ะ
มีแม้กระทั่งเต็นท์ไว้กางนอน
อืม
คุณลุงบอกว่าทุกอย่างเขาจะต้องใช้เนี่ย ก็เดี๋ยวจะจดรายละเอียดเพื่อเป็นการเบิกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนายเขาจะคิดเองว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพราะพวกคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไป ส่วนพวกของสดอะไรพวกเนี้ยคุณต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่บ้างประเดี๋ยวคุณลุงจะเป็นคนไปซื้อแล้วนำเข้ามาให้เพราะมันจะสะดวกกว่าเพราะถ้าพวกคุณออกไปเนี่ยมันจะลำบากในการกลับเข้ามา ทุกคนก็ต้องการอะไรก็สั่งคุณลุงไป คุณลุงดูแล้วใจดีแต่รูปทรงที่พี่อนันต์เห็นเนี่ย
อืม
คิดเอาไว้ในใจกันเลยว่าน่าจะเป็นทหารเก่าประมาณนั้นนะคะเพราะว่าจากการตัดผมเสื้อผ้าที่ใส่ก็เหมือนเป็นทหารนอกเครื่องแบบอะค่ะ คุณลุงก็แอบยิ้มเมื่อเห็นพี่อนันต์นะจ้องแล้วก็เลยถามว่าคงสงสัยใช่ไหมว่าผมมาเป็นใคร
ค่ะ
รับราชการหรือเปล่า เคยทำครับแต่ลาออกมานานแล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของนายรับใช้กันมานาน เดี๋ยวยังไงผมจะไปซื้อของตามที่พวกคุณสั่ง ทุกคนก็ดีใจตระเตรียมข้าวของพี่นันบอกว่าคืนนี้เขาจะนอนเต็นท์
อืม
จะนอนดูดาว นอนนับดาวกินแล้วก็นอนสบายไม่ต้องขึ้นไปข้างบนใครจะขึ้นข้างบนก็ขึ้นใครจะอยู่ข้างล่างก็อยู่
ค่ะ
ปอนกับวิทย์ก็บอกว่าอ้าวแล้วจะนอนคนเดียวได้เหรอผมสองคนไม่นอนนะเพราะว่ามองดูแล้วเนี่ย ธรรมชาติกลางวันนะสวยจริงแต่มองดูกลางคืนน่ะน่าจะเงียบ
อืม
แล้วก็มองดูแล้วเนี่ยไม่น่านอนข้างล่างได้
ค่ะ
พี่นันบอกว่าไม่กลัวหรอกโธ่ธรรมชาติมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะจะยอมให้ไปนอนในห้องได้ยังไงก็ต้องนอนดูดาวเดือน
อืม
ทุกคนก็ว่าแต่พี่จะนอนก็นอนแต่ผมอะกับเจนก็คงไม่นอนพี่นันก็เลยบอกว่าคนมีคู่อ่ะก็ต้องนอนคู่กันอยู่แล้วเขาเองอยากนอนข้างล่างใครไม่นอนก็ตามใจแล้วจะหาว่าไม่เตือนว่าธรรมชาติยามเย็นน่ะแล้วก็ยามค่ำคืนน่ะเป็นยังไง พอได้รับของจากคุณลุงแล้วก็กลับมาเตรียม กับข้าวกับปลากันปิ้งย่างกันไปนั่งคุยกันไป จนสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันดึก ทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวขอตัวขึ้นไปนอนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคงต้องออกแต่เช้าแล้วก็ไปดูเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
กว่าจะกลับ เข้ามาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยกัน ก็เลยแยกย้ายกันแล้วก็ขึ้นนอน พี่นันบอกว่าเอาเรื่องจริงนะไม่มีใครนอนเต็นท์จริงๆอะ
อืม
ทุกคนบอกไม่เอาอะแต่ถ้ามีอะไรก็เรียกแล้วกันพี่หรือไม่ก็โทรขึ้นไปแล้วกัน อ้อและอย่าลืมนะว่าแถวเนี้ยเจ้าที่เจ้าทางอะเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร ทุกคนก็เหมือนจะหลอกพี่อนันต์กลัวค่ะพี่อนันต์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันมาดีฉันมาใช้เงินแล้วก็เอาเงินให้กับเจ้าที่เจ้าที่ก็คงไม่ทำอะไรฉันหรอก
อืม
แต่คนที่นอนข้างบนระวังนะถ้ามีอะไรอ่ะวิ่งลงมาระวังล่ะ
อา
เดี๋ยวจะสะดุดบันไดก็หยอกกัน
อืม
ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายพี่อนันต์บอกนั่งดื่มเบียร์สักพักหนึ่งแล้วก็มองดวงดาวแล้วคิดในใจว่า คงจะถึงเวลาแล้วมั้งที่ตัวเองอ่ะอาจจะต้องหาแฟนแล้วก็หาคนรู้ใจไว้บ้าง
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยมาเที่ยวอย่างเงี้ยถ้ามีคนที่รู้ใจอ่ะก็คงได้นอนเต็นท์ด้วยกันแล้วก็นั่งดูดาวด้วยกัน คิดไปคิดมาก็เข้าเต็นท์นอนแล้วก็ดักกองไฟ พี่อนันต์บอกพอเข้าไปถึงเนี่ยก็จุดตะเกียงในเต็นท์นะคะเขามีตะเกียงไฟฉายให้ ก็นอนพลิกไปพลิกมาสักพักเนี่ย เหมือนกับตัวเองอ่ะครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะกำลังจะเคลิ้ม ก็เห็นเหมือนรอบๆเต็นท์เนี่ย มีคนน่ะเหมือนเงาอะนะคะเดินรอบเต็นท์ พี่อนันต์ก็ยิ้มในใจแล้วคิดในใจว่าโถ่เอ้ยมุกเด็กๆคิดว่าเราอ่ะ จะกลัว
อืม
ลงมาแกล้งกัน ลงมาเดินรอบๆเต็นท์แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องทำเสียง
อืม
เหมือนว่ามีสิ่งที่ไม่น่าจะพึงประสงค์พูดผีปีศาจอะไรพวกนี้ค่ะมาเดินรอบๆเต็นท์พี่อนันต์ก็ได้แต่คิดคิดไป สักพักหนึ่งพี่อนันต์บอก มันไม่ได้เหมือนดังคิดค่ะ
ค่ะ
เงาที่เห็นเดินรอบๆเต็นท์ ก็ยังเดินต่อไป สักพักหนึ่งเหมือนเงานั้นน่ะเริ่มจะขยาย เห็นแค่เพียงเป็นรูปขา
อืม
ที่อยู่ตรงเต็นท์ พี่อนันต์ก็เริ่มแปลกใจว่าเอ้ย ทำไมเงาอ่ะ เหมือนกับเป็นคนที่ยืนแต่ยืนได้สูงมากเพราะมองออกไปเนี่ยเป็นเหมือนขาคนคนเดียวนะคะ พี่อนันต์บอกเอ๊ะทำอะไรกันทำไมถึงแกล้งนานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมยังไม่ขึ้นไป พี่นันบอกว่าอ้าวอ้าวแกล้งกันพอหรือยังจะเปิดเต็นท์แล้วนะเดี๋ยวถ้าเปิดออกไปว่าเจอใครยืนอยู่อ่ะเป็นโดนดีแน่
อืม
พี่อนันต์ก็ ลูดเต็นท์ลงแล้วก็โผล่มา คุณเชื่อไหมว่าแวบแรกเลยพี่อนันต์ใจหาย
ค่ะ
เมื่อมุดออกจากเต็นท์ออกมาแล้วเนี่ยยืนมองโดยรอบ ไม่มีใครเลยค่ะ
อ้าว
ไม่มีใครเลย ซึ่งจากตรงเต็นท์ที่กางอยู่ กับการวิ่งที่จะขึ้นไปบนบ้านได้เนี่ย บอกได้เลยว่ามันใช้เวลา
อืม
เพราะกำลังนอนแล้วมองอยู่เนี่ย เหมือนลักษณะขาคนน่ะยืนอยู่ตรงข้างเต็นท์ พอพูดปุ๊บก็เปิดออกมาแต่กลับไม่มีใครเลย
ค่ะ
พี่นันบอกใจมันเริ่มเต้นตุบๆต่อมๆว่าเอ้ย ไอสิ่งที่เราเห็นน่ะ ตาฝาดหรือเป็นอะไรไหวอยู่รอบเต็นท์หรือเปล่า
อืม
เพราะถ้าเป็นพวกเพื่อนๆเนี่ยไม่น่าจะใช่ เพราะวิ่งยังไงอ่ะที่หลบซ่อนแถวนี้ก็ไม่น่าจะมี เพราะเรานอนมองเห็นอยู่ ก็เลยคิดใจว่าช่างเหอะอะไรก็ตามอ่ะ ไม่สนใจอ่ะจะนอน
อืม
ก็เข้าไปที่เต็นท์อีกค่ะ พอสักพักเข้าไปเนี่ย พี่อนันต์บอก ก็เริ่มง่วงเพราะมันคงดึกมากแล้วก็เลยหลับไปพอหลับไปรู้สึกว่าเหมือนมีใครสักคนหนึ่ง มานอนอยู่ข้างๆ
อืม
พี่อนันต์ก็ หันไปแล้วก็บอกว่าอ้าว นั่นแน่ไอ้ปอน สงสัยแอบย่องมานอน ไอ้วิทย์น่ะมันกลหรือว่ายังไงถึงหนีมานอนด้วยกับฉัน
ค่ะ
สักพักหนึ่ง พี่อนันต์บอกก็ไปเรียกอะค่ะ ว่าปอนเอ้ยไม่เอาเลยลงมานอนด้วยเนี่ยหนาวไหม
อืม
ผ้าห่มก็ไม่มีพี่ขึ้นไปเอาให้ไหม สักพักหนึ่ง ปอนก็หันมา มองพี่อนันต์ มองด้วยสายตาที่เหมือนโกรธคนที่โกรธกันมาเป็น10-20 ปีค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุกขึ้นแล้วก็เปิดเต็นท์เดินออกไป
อืม
พี่อนันต์บอกเอ้ยไอ้ปอนละเมอหรือเปล่าไม่พูดไม่จามันเดินไปไหนวะก็เลยเปิดเต็นท์แล้วเดินออกมาค่ะ แต่พอเดินออกมาปุ๊บก็ไม่มีใครเลยค่ะ ไม่เห็นปอนไม่เห็นแม้กระทั่งเงา พี่อนันต์เริ่มแปลกใจว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
ทำไมไอ้ปอนเดินเร็วขนาดนั้น จะเดินแล้วหายไปเลยไม่น่าใช่ เพราะระยะเต็นท์น่ะ กับบันไดอ่ะมันไกลกัน พี่อนันต์ก็เลยคิดในใจว่าเอ้ยท่าไม่ดีแล้วยังไงขึ้นไปดูซิว่ามันเล่นตลกอะไรกัน
ค่ะ
แอบมานอนแล้วก็เดินออกไปไม่พูดไม่จาแถมทำตาเขียวใส่อีก
เออ
ก็เลยเดินขึ้นมาบนบันได แล้วก็มาเคาะห้องของปอนกับวิทย์ เคาะอยู่สักพักใหญ่ๆค่ะ ก็มีเสียงเปิดประตูแล้วก็ คนที่มาเปิดก็คือปอน
อืม
เหมือนอาการแบบง่วงมากอ่ะแล้วก็โมโหแล้วก็บอกว่าเออพี่ผมบอกแล้วไงก็ขึ้นมานอนตั้งนานแล้วแล้วเนี่ยมาเรียกทำไมเนี่ย มีอะไรพี่เข้ามาเลยเข้ามานอนเลย พี่อนันต์บอกทำหน้างงๆ
ค่ะ
เดินเข้าไปในห้อง แล้วบอกไอ้ปอน เมื่อกี้เนี่ยเอ็งได้ลงไปข้างล่างนอนกับพี่หรือเปล่า
อืม
ปอนก็บอกว่าพี่ผมขึ้นมานอนตั้งนานแล้วไม่ได้ลงไปเลย ไม่ใช่จริงเหรอ ไอ้วิทย์ก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
เออ
อ่ะสภาพไอ้วิทย์ดิสภาพที่มันนอนอย่างนั้นน่ะพี่ว่ามันหลับหรือมันตาย พี่อนันต์บอกเฮ้ย สองคนทำเหมือนหลับจริงๆแล้วก็อาการไม่น่าจะใช่คนที่ตื่นลงไปนอนกับพี่เขา พี่นันบอก ท่าไม่ดีแล้วก็เลยปิดประตูแล้วก็เล่าให้ปอนฟัง สักพักหนึ่งก็ไปเรียกวิทย์ ว่าเฮ้ยที่เนี่ยมีอะไรแปลกๆพี่อนันต์น่ะเหมือนโดนผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเล่าไปเล่ามาทุกคนก็บอกว่าสาบานได้นะพี่ผมไม่ได้ลงไปจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครอยากไปแกล้งพี่หรอก ไอ้เจนหรือกับไอ้สิทธิ์อ่ะไม่น่าใช่หรอก นอนป่านเนี้ยสบายตัวไปแล้วอะไรเงี้ยก็พูดหยอกล้อกันนะคะ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงนะคะคงเป็นเจนนะคะร้องตะโกนโวยวายเลยสองคน กับสิทธิ์
ค่ะ
พี่อนันต์ก็เลยเปิดประตูแล้วก็พากันออกมา สักพักหนึ่งก็เห็นเจนยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องสิทธิ์ก็กำลังปลอบอยู่ ทุกคนก็เลยเดินมาแล้วถามว่าเอ้ยมีอะไร ทำไมร้องไห้ทำไมเจนมีอะไร พี่ไม่เอาแล้วหนูไม่นอนห้องนั้นน่ะถ้านอนนอนรวมกันเลยได้ไหมอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะหนูเจอผีอะพี่หนูเจอผีบนที่นอนหนูไม่เอาหนูไม่นอนแล้ว
อืม
เจนก็โวยวายโวยวายสิทธิ์ก็บอกว่าใจเย็นเจนไม่มีอะไรไม่มีอะไร เรื่องเป็นยังไงไปไปเล่าที่ฟังที่ห้องนู้นก็ได้อะไรเงี้ยก็พากันมารวมที่ห้องของปอน พอปิดประตูได้เจนก็เล่าเลยค่ะว่าก็ตอนแรกอ่ะหนูนอนอยู่อ่ะหนูก็คิดว่าเป็นสิทธิ์นะพี่ นอนอยู่ข้างๆหนูหนูก็หันไปแล้วก็ไปสะกิด พอสะกิดอ่ะสิทธิ์อ่ะก็เงียบไม่ตอบหนูอ่ะ แล้วหนูอ่ะก็ถลกผ้าห่มอ่ะออกหนูก็คิดว่าสักพักหนึ่งอ่ะเด็กก็ต้องแห่ทำเหมือนกับผีหลอกอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ เออ
พี่ ไอ้สิ่งที่คลุมโปงอยู่อ่ะพอหนูเอาผ้าห่มอ่ะถลกออกอ่ะมันไม่มีใครเลยพี่
อื ม
หมอนข้างก็ไม่ใช่แต่มันเป็น คล้ายๆคนน่ะนอนข้างหนูจริงๆนะแล้วสักพักหนึ่งอ่ะพอหนูตลบผ้าห่มออกมา พี่รู้ไหมบนที่นอนอ่ะ มันเหมือนยุบยาบยุบยาบอยู่อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
เหมือนมีคนนอนน่ะ
เออ
แล้วหนูก็ตะโกนเรียกสักพักหนึ่งอ่ะสิทธิ์อ่ะก็เดินขึ้นมาแล้วบอกว่าได้ยินเสียงหนูอ่ะเขาก็เลยรีบออกเข้ามาเพราะเขาลงไปเข้าห้องน้ำ เขาไม่ได้อยู่ในห้องในชั่วโมงที่หนูเห็นว่ามีคนนอนอยู่กับหนูพี่ไม่เอาอ่ะหนูกลัวหนูไม่นอนแล้วที่นั่นน่ะหนูนอนตรงนี้นะนอนด้วยกันตรงนี้แหละ สักพักหนึ่งพี่นั้นก็บอกว่าเฮ้ยเจนพี่ก็เจอเหมือนกันเหมือนมีคนน่ะหลายๆคนตอนแรกอ่ะ
ค่ะ
เดินล้อมเต็นท์พี่พี่ก็นึกว่าเป็นพวกแกสักพักหนึ่งก็เป็นเหมือนคนน่ะยืนแต่ยืนแบบเห็นแต่ขานะ
อืม
เหมือนเงาจากเงามันสูงมากพี่ก็เลยคิดว่าพวกแกแกล้งแน่ๆก็เลยเปิดเต็นท์ออกมาก็ไม่มีใคร พอพี่หลับอ่ะสักพักหนึ่งก็เหมือนไอ้ปอนไปนอนด้วย แต่พอเรียกไอ้ปอนไอ้ปอนก็ทำหน้าตาแบบโกรธใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเต็นท์เดินมาพี่ก็เลยเปิดเต็นท์ตามแต่มันไม่มีใครเลยพี่ก็เลยขึ้นมาสรุปแล้วไอ้ปอนกับไอ้วิทย์น่ะนอนอยู่
อืม
เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเอางี้ดีกว่าเรานอนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเช้ายังไงอ่ะเราค่อยถามลุงคนที่ดูแลแล้วกันเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหว
ค่ะ
ขอพักแค่คืนนี้คืนเดียวแล้วกันแล้วเราก็ออกเลย งั้นเดี๋ยวก็นอนด้วยกันแล้วกันทุกคนก็นอนค่ะนอนรวมกันเลย พอนอนกันเนี่ยสองคนน่ะก็นอนข้างล่างสามคนก็นอนบนเตียงเพราะว่าสองคนเนี่ยสิทธิ์กับเจนน่ะไม่นอนบนเตียงเพราะว่าเจนน่ะกลัว
อืม
ก็เลยนอนข้างล่าง นอนตรงพื้นพอนอนไปสักดึกๆอะค่ะได้ยินเสียงเหมือนกับมี คนเนี่ยกำลังสนุกสนานหรือกำลังปาร์ตี้อะไรกันอยู่อะค่ะตรงหน้าระเบียง
ค่ะ
ทุกคนก็บอกว่าเอ้ย ได้ยินเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเรียกเรียกเรียกกันแล้วเนี่ย5คนก็บอกว่าได้ยินพี่ใครอ่ะเข้ามา จัดงานปาร์ตี้ในเมื่อมีแค่พวกเราและบ้านข้างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเลยนะมีบ้านเนี้ยหลังเดียวที่เข้ามาเนี่ย เฮ้ยลองเปิดประตูไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความใจกล้าของพี่อนันต์ก็บอกว่าแง้มประตูไปดูก็ได้
ค่ะ
พอแง้มประตูออกไปดูอะค่ะคุณไอ้เสียงที่ปาร์ตี้เฮฮาสนุกสนานน่ะ มันไม่มีใครเลยค่ะ
อืม
โดยรอบแล้วมีแค่เต็นท์แล้วก็ข้างนอกก็มีแค่ไฟที่ตามไว้ดวงเดียว สนามทั้งสนามก็ไม่ได้มีใครเลย พี่อนันต์บอกเฮ้ยมันแปลกมากอ่ะ มันได้ยินเหมือนกันหมดทุกคนก็ได้ยิน ว่าแล้วทุกคนก็บอกว่าเอางี้แล้วกันก็นอนอยู่เงี้ยไม่ต้องเปิดได้ยินอะไรก็ไม่ต้องเปิดออกไปดูละ
อืม
ช่างมันทนให้ถึงเช้า พอเช้าทุกคนก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวแพ็คกระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวจะรอคิดเงินนะค่าเสียหายอะไรพวกเนี้ยตามห้องพักตามอะไรจากที่จองไว้แล้วก็จะไม่เอาแล้วค่ะ
ค่ะ
คือจะขอย้ายออกเลยเพราะว่าทุกคนกลัว
อืม
ก็รออยู่พักใหญ่ๆค่ะโทรไปแล้วก็คนที่เขารับสายเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็โทรกลับมาว่าให้ทุกคนรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเพราะว่าพอดีว่ามีเรื่องเกิดขึ้น ที่พักของพนักงานนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็บอกอ้าวเหรอเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็ตกใจนะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาบอกว่าเป็นคดีอ่ะแต่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะรอเดี๋ยว
อืม
รอจนพักใหญ่ๆอะค่ะ ผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของเขาเข้ามาแล้วก็มาขอโทษขอโพยแล้วก็เลยบอกว่าพอดีว่าเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
ช่วงตอนเย็นน่ะ คุณลุงที่มาดูแล พวกพี่ๆเขาอะพวกพี่อนันต์เนี่ยบังเอิญว่าแกน่ะประสบอุบัติเหตุนะเสียชีวิต
อืม
ถูกรถชนค่ะก็เลยต้องไปทำเรื่องเคลียร์คดีหลายอย่างเลยแล้วก็หาคนน่ะที่จะเข้ามาดูแลพวกพี่ๆอ่ะไม่ทันต้องขอโทษทีทุกคนก็ละอ้าปากค้างว่า เสียชีวิตเนี่ยกี่โมงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณลุงอ่ะยังมาดูแลพวกเขาอยู่
ค่ะ อืม
ในช่วงเย็นนะที่ไปซื้อของอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็ได้ของอ่ะครบตามจำนวนเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าคุณลุงเสียชีวิตช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งเกือบ 2 ทุ่ม
ค่ะ
ทุกคนก็โล่งอกและคิดว่าคงไม่ใช่ชั่วโมงที่คุณลุงเอาของมาให้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะก็คงจะเป็นผีแต่การเสียชีวิตของคุณลุงอ่ะก็ยืนยันไม่ได้อีก ทุกคนก็เลยเครียดเลยแล้วก็เลยเล่าให้ฟังเล่าให้กับน้องผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยฟัง น้องคนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่ากลุ่มของน้องๆที่เคยมาประสบอุบัติเหตุอะที่เนี่ยเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม
แล้วบ้านพักที่เนี่ยก็เคยทำบุญแล้วก็เคยคิดว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องร้ายแล้วเพราะว่าปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างใหม่
ค่ะ
ทุกคนก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าเลยเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วทุกคนก็สัญญาว่าจะไม่ไปบอกต่อที่ไหนเพราะว่าเจอกันมาแล้วก็อยากจะรู้ว่าค่ะเพราะจิตใจเนี่ยกลับไปเนี่ยก็คงนอนกันไม่หลับแต่ถ้าไม่รู้ความจริง
ค่ะ
เจ้าของเขาก็เล่าให้ฟังว่า มีกลุ่มของนักศึกษากลุ่มหนึ่งมาจัดงานเลี้ยงกันเหมือนกับว่าสอบเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยเหมือนกับจบแล้วอะค่ะก็มาเลี้ยงฉลองกันในที่ที่เนี่ย
อืม
แล้วบังเอิญเนี่ย นอนเต็นท์กันหมดเลยทุกคน
ค่ะ
วันนั้นน่ะเป็นวันที่เหมือนกับมีพายุมาแล้วก็ทุกคนน่ะก็ถูกเตือนแล้วว่าเวลานอนเนี่ยไม่ให้นอนกลางเต็นท์ใกล้กับกองไฟ
อืม
เพราะว่าเวลาเผลอหลับเนี่ยไฟอ่ะเขาอาจจะมีเปลวมีประกายเนี่ย
ค่ะ
ไปไหม้ตามเต็นท์ได้ แล้วก็เหมือนกับเด็กๆพวกนี้ไม่ฟัง
อืม
เนี่ยก็ไม่ฟังเนี่ยก็ก่อกองไฟแล้วเหมือนกับเข้าไปนอนแล้วไม่ได้ดับอะค่ะหรืออาจจะดับไม่สนิท
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมึนเมากันด้วยหลับไม่รู้ตัว ไฟอ่ะครอบเต็นท์ ไหม้ทั้งหมดเนี่ย6คนเนี่ย เสียชีวิตหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็ไหม้อย่างร้ายแรงคือลามไปจนทั่วเลยค่ะ
อืม
จนกว่าคนเนี่ยจะเข้ามาช่วยมันก็ลำบากเพราะว่าเป็นเหมือนบ้านพักส่วนตัวด้วยกว่าจะรู้กว่าจะเห็นกันเนี่ยพูดง่ายๆนะคุณแทบจะเหลือแต่กองกระดูกเถ้าถ่านน่ะ
โอ๊ยค่ะ
แล้วก็ ไม่คิดว่าเด็กๆกลุ่มนั้นน่ะอาจจะยังอยู่
อืม
อาจจะยังไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยค่ะเจ้าของอ่ะซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยก็ไม่อยากให้ปล่อยให้ใครเช่าแล้วแล้วก็อยากจะเก็บบ้านหลังนี้ไว้พักเองก็ทำบุญแล้วก็ชดเชยกับการเสียชีวิตไปนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวมันผ่านมาหลายปีแล้ว น้องคนที่ดูแลเนี่ยก็เล่าให้ฟังเพราะพี่นันบอกว่า อันที่จริงอ่ะผมก็ไม่ได้อะไรนะเพราะผมไม่ได้กลัวแต่ผมคิดว่าน้องๆกลุ่มนั้นอ่ะคงยังไม่ได้ไปไหนแหละ
อืม
เพราะว่าพวกผมมาเจอเมื่อคืนนี้เจอแน่นอนอะไรเงี้ย พวกพี่อนันต์ก็ไม่ได้คิดติดใจอะไรนะคะเพราะว่าคนเราอ่ะเขาเองเขาก็อยากจะขายบรรยากาศ
ค่ะ
ส่วนไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สุดวิสัยจริงๆ
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะให้มีการเกิดเหตุแบบนี้คุณลุงเขาก็เลยย้ำเตือนนักหนาว่าถ้าจะนอนเต็นท์เนี่ยให้ดับฟืนดับไฟ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยพอพูดถึงโยงใยมาถึงคุณลุงที่มาดูแลเนี่ยทุกคนก็คิดในใจเลยว่าเฮ้ย ขอให้คุณลุงเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แต่ มันติดที่ใจอะคุณว่าแกเสียชีวิตก่อนหรือหลัง ที่มาดูแลพวกพี่อนันต์
ค่ะ
เพราะว่ามันมีหลายๆอย่าง ที่บ่งบอกว่ามันก้ำกึ่งกันระหว่างการเสียชีวิต แกมาดูแลคุณลุงแกมาดูแลพวกพี่อนันต์แล้วแกออกไปคุณลุงเนี่ยไปถูกรถชนเสียชีวิตหรือถูกรถชนเสียชีวิตแล้วมาดูแลกลุ่มของพี่อนันต์
อืม
พี่อนันต์บอกภาวนาขอให้เจอแค่ยามค่ำคืนพอ
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้น การเจอผีครั้งยิ่งใหญ่ครั้งเนี้ย มันเจอแบบเห็นเห็นเป็นๆเลย
อืม
แล้วพวกคุณล่ะได้เช็คที่พักเป็นอย่างดีแล้วหรือยัง อย่าให้ได้มีใคร มาหยอกล้อยามค่ำคืนนะคะเรื่องราวมีประมาณนี้ค่ะคุณ
อืมน่ากลัวมากๆเลยเต็นท์ผีรุมหลอนนะคะเป็นที่พักที่เคยมีเหตุการณ์ก็เรียกว่ามีประวัตินั่นแหละมีผู้เสียชีวิตแต่ความน่าแปลกอย่างที่พี่ฝนบอกก็คือเออก็หา
ค่ะ
คือขอให้คุณลุงที่เป็นคนดูแลตั้งแต่แรกเลยที่นั่นน่ะ คือก็ยังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตก่อนที่จะมารับ
ค่ะ
เหมือนมาดูแลหรือว่า
ใช่
หลังจากนั้น
ใช่ค่ะ
อืม น่ากลัวน่ากลัวนะคะแล้วก็อย่างที่พี่ฝนบอกเลยค่ะสิ่งสำคัญนะคะบางทีถ้าเราไปต่างที่ต่างถิ่นก็ต้องเคารพสถานที่ด้วยแล้วก็เชื่อฟังกฎต่างๆที่เขามีบอกเอาไว้
ใช่
ต้องกันไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ทันจริงๆ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะพี่ฝนขามีอะไรอยากฝากไหมคะเชิญได้เลย
ค่ะก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามพวกเรานะคะก็ตามพวกเราได้ใน Facebook ต่างๆนะคะพวกเรานักเล่าก็มีหน้าที่ถ่ายทอดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้รักษาสุขภาพกันด้วยตอนนี้ ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะไปไหนมาไหนก็ให้ระวัง
ค่ะ
แล้วก็มีเพจเพจหนึ่งนะในการมาเที่ยวในตลาดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะเตือนหน่อยนะคะว่าคุณต้องเชื่อคนที่เขาเป็นคนพื้นที่
ค่ะ อืม
เหมือนอย่างไปเที่ยวเงี้ยนะคะมันมีเคสเคสหนึ่งคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตือนแล้วว่าเวลาคุณลงไปนั่งที่เรือเนี่ยมันก็มักจะมีห่วงยางเห็นไหม
ค่ะ อานึกออก
ที่เขากันเรือ
ค่ะ
เขาจะกันไม่ให้เรือกระแทกกันหรือแม้แต่มือของคุณเนี่ยเขาจะไม่จับพวกกาบเรือ
ค่ะ อืม
เพราะว่าหนึ่งคุณอย่าคิดว่าเอ้ยนั่งเรือเล่นไม่เป็นไรหรอกแค่เอามือไปละลาน้ำ
ค่ะ
มันอันตรายนะคุณบางครั้งน้ำที่เราวิ่งกับเรือด้วยความเร็วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะซัดขึ้นมา
ใช่
มือแตกมือแตกไปแล้วหนึ่งเพราะว่าไม่ฟัง
อืม
ค่ะเอามือไปลาน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
แล้วบังเอิญว่าเรือหลบกันคุณเอามือกลับมาไม่ทัน
ค่ะ
อันนี้ฝากไว้หน่อยนะคะไปไหนก็แล้วแต่เชื่อเจ้าถิ่นนะคะเขารู้เขาถึงเตือน ฝากไว้แค่นี้จ้ะ
นะจะได้เที่ยวแบบมีความสุข
ใช่ค่ะ
นะคะเที่ยวแบบโอ้ happy ดีกว่าก็ปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยไปไหนมาไหนก็เชื่อฟังคนที่ดูแลสถานที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
นะคะ พี่ฝนก็เช่นกันนะคะ ดูแลตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
จ้า
น่ารักตลอดเลยกับรายการนะคะ ยินดีที่สุดเลยที่พี่ฝนมาเล่า แล้วก็รอฟังเรื่องต่อไปนะคะ
ได้ค่ะคุณสวัสดีจ้า
ได้ค่ะพี่ฝนสวัสดีค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามฉัน